คลิปนี้สนับสนุนโดยศูนย์วิชาการ PS สระบุรี สถานที่เรียนพิเศษ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ทุกระดับชั้น ทุกการสอบแข่งขัน เช่น สอบเรียนต่อ สอบเข้าทำงาน สอบพนักงานราชการ สอบเข้ารับราชการ ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ ตั้งแต่เวลา 9.00 น. ถึง 20.00 น. จันทร์ถึงศุกร์ สนใจคลิกที่รายละเอียดคลิป สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องของครูสุวัฒน์ทุกคนนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ วันนี้เจอกันวันตรุษจีนนะครับ เจอกันวันสิ้นเดือนนะครับ เจอกันวันไหว้นะครับอยู่รวมกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เจอวันลงทะเบียนวันสุดท้าย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ วันนี้ลองมาดูที่ เว็บของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับ มีข่าวอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างหรือเปล่า นอกจากการ รับสมัครเป็นผู้ค้านะครับ เป็นผู้ซื้อจองสลากนะครับ แจ้งเตือนมีการหลอกลวงอีกแล้ว ร่วมลงทุนการจำหน่ายสลากนะครับ อย่าไปหลงเชื่อใคร ถ้าเงินท่านออกจากกระเป๋า ท่านไม่ได้เงินคืนแน่นอน <laughs> นะครับ ถ้าออกจากกระเป๋าท่านไม่ได้คืนแน่นอนนะครับ แล้วจะไปคิดว่ามันจะได้อะไรมาง่ายๆโดยไม่เหนื่อยนะครับ ไม่มีทางครับ ถ้าเกิดว่าเขาได้กันมาง่ายๆโดยไม่เหนื่อยไม่ต้องออกแรง เรื่องอะไรก็ต้องถึงมาบอกเพื่อนๆถูกไหม <laughs> เรื่องอะไรถึงจะมาบอกล่ะครับ ทำไมเขาไม่เอาไว้เองล่ะ <laughs> นะครับ อย่าไปเชื่อครับ ถ้าเงินออกจากกระเป๋าแล้วไม่มีทางได้คืนครับ ให้เชื่อนะครับ ของผมขนาดมีทฤษฎีว่าคนจะมายืมเงินต้องเป็นคนที่ไม่มีหัวเดินมา ผมยังโดนเลย <laughs> ไม่อยากพูด นะครับ ผมมีทฤษฎีอยู่ ในการยืมเงินยากมากแล้วยังปรากฏว่ายังโดนเลย <laughs> แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการค้าสลากนะครับอ่ะมาดูต่อดีกว่าว่าวันนี้จะคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับ มาดูที่ ข่าวนะครับ ตรงแบนเนอร์ก่อนนะ จุดจำหน่ายสลาก ไม่มีนโยบายคืนสิทธิ์ไม่มีนโยบายคืนสิทธิ์แต่ให้สมัครในประเภทหนึ่งจำได้ไหม กองสลาก โกหก <laughs> นะครับ ซื้อสลาก 80 บาท GLO Official Seller นะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการรับสมัคร1,000 แห่งทั่วประเทศนะครับ นอก เพิ่มเติมจากที่กรุงเทพแล้วก็นนทบุรีนะครับ 40-50 ที่นะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมา รับสมัครให้ครบ1,000 ที่ได้ข่าวว่ามีคนสมัคร 3-4 พันคนนะครับ อันนี้คนที่สมัครได้ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในพวกรับโควต้านะครับ โควต้าจากกองสลาก คำว่าโควต้านี้แปลว่าไปรับหวยที่สารกลางนะครับที่สนามบินน้ำนะครับ ที่สนามบินน้ำไม่ใช่ที่สี่แยกคอกวัวนะครับของเก่าสี่แยกคอกวัว <laughs> ไฟไหม้ไปแล้วนะครับตอนนี้ไปรับที่สนามบินน้ำนนทบุรีนะครับไปรับที่โน่นนะครับพวกนี้เป็นโควต้าพวกนี้ค้าขายกันมานานนะครับรู้มือกันดีนะครับรู้มือกันดีพวกที่มาที่หลังก็คือพวกที่ ใช้การซื้อจองจาก ธนาคารกรุงไทยนะครับซื้อจองข้ามงวดนะครับข้ามงวดหนึ่งงวดนะครับ ทั้งซื้อทั้งจองด้วยนะครับ ก็ ที่กำลังมีการรับสมัครอยู่ตอนนี้แหละนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับการค้าทั้งหมดนะครับอันนี้แจ้งเตือนเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วคงไม่มีอะไรนะครับแบนเนอร์ที่จะ ต่อจากนี้นี่ครับที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะครับวันนี้ วันที่31มกราคมโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วบ่ายแล้วนะครับหมดเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนซินเดอเรลล่าจะกลับแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีรองเท้าแก้วหรือว่า อะไรล่ะหวยทิ้งไว้ให้นะครับ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้สมัครและอยากจะสมัครนะครับให้รีบไปเขียนไปคลิกเข้าตรงแบนเนอร์เมื่อกี้นี้นะครับเพื่อที่จะ ไป สมัครนะครับ การสมัครก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับเตรียมรูป2รูปเท่านั้นเองนะครับก็คือรูปหน้าตรงของท่านนะครับรูปหน้าตรงของท่านแล้วเสร็จแล้วก็รูปสถานที่ที่ท่านจะไปค้านะครับโดยท่านอยู่กับ อะไรล่ะสถานที่อาจจะนั่งถ่ายตรงนั้นนะครับนั่งถ่ายภาพตรงนั้นไม่ใช่นั่งถ่าย ภาพตรงนั้นนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ถ่ายออกมาอาจจะเป็นหน้าบ้านหน้าสถานที่ที่ท่านจะ ไปขายนะครับหรือว่าท่านจะไปขายด้วยวิธีใดนะครับเล่ขายมีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์มีรถเก๋งมี อะไรก็ ลองเอาแผงวางดูนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ2รูปเท่านั้นครับ ปัญหาที่เกิดนะครับที่ มี บางคนบอกว่าไม่ผ่านก็คือรูปใหญ่เกินนะครับเกิน2เมกที่เขากำหนดแดงๆเมื่อกี้มองเห็นไหมครับภาพจะมีขนาดใหญ่ไม่เกิน2เมกนะครับถ้าเกิดว่าติดภาพนะครับติดภาพไม่ผ่านนะครับสีแดงให้เชื่อว่า ระบบมันเช็คว่ารูปของท่านใหญ่เกิน2เมก มีวิธีการแก้ก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกบอกมาแล้วนะครับ ครับก็คือเอารูปนั้นนะครับมาแคปหน้าจอนะครับเข้าใจว่าแคปหน้าจอเนาะเนี่ยนะครับตรงนี้ตอนที่เข้านะครับถ้าเกิน2เมก นะครับแล้วเสร็จแล้วต้องแคปหน้าจอนะครับพอแคปหน้าจอทั้ง2รูปใหม่ครับแล้วเสร็จแล้วก็เอารูปที่แคปหน้าจอไปส่งนะครับ เอารูปที่แคปหน้าจอไปส่งนะครับ ตอนนี้ต้องผ่านแน่นอน ตอนนี้ถ้าไม่ผ่านอีกนะครับก็ไปดูในแต่ละที่ที่ไม่ผ่านนะครับอาจจะมีการพิมพ์ผิดพิมพ์ตกพิมพ์หล่นพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถอยขึ้นไปดูนะครับมันเป็นโอกาสสุดท้ายนะครับอยากให้เพื่อนๆผู้ที่สนใจในการค้าสลากนะได้ลงไปนะครับลง ลงชื่อ สมัครไว้นะครับเป็นโอกาสนะครับเข้าใจว่าโอกาสเนาะเมื่อโอกาสมาถึงนะครับให้รีบคว้าไว้นะครับให้เชื่อผมนะครับไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปอะไรเดี๋ยวนี้ แม้กระทั่งการ ขายเขาขายเกินราคาเขายังไม่อายเลยแล้วเราจะค้าแบบ80 บาททำไมเราต้องอายนะครับถ้าเกิดสนใจเข้าตรงนี้นะครับถ้าคลิกเข้าไปปุ๊บก็มาตรงนี้เลยนะครับ มาตรงนี้แล้วเข้าไปเลยถ้าไม่เคยเป็น อะไรล่ะผู้ค้ามาก่อนเลยก็คลิกเข้าที่1ตรงนี้นะครับนี่จะสิ้นสุดการลงทะเบียนในอีก0วัน9ชั่วโมง31นาที55 50 54และ53วินาทีแล้วนะครับก็คลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้สำหรับคนใหม่นะครับ แต่คนเก่าที่เคยมีสิทธิ์ในการ ทำซื้อจองอยู่แล้วก็คลิกเข้าตรงนี้อันที่2นี่นะครับ ที่ต้องเตรียมก็มีอย่างรูปที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับรูปถ่ายหน้าตรงของ ผู้ลงทะเบียนต้องมีใบหน้าชัดเจนไม่สวมหมวกไม่ใส่แว่นตาดำกันแดดเว้นแต่เป็นผู้พิการทางสายตา รูปที่ถ่ายสถานที่ขายหากเป็นการขายอยู่กับที่ให้ถ่ายให้เห็นผู้ลงทะเบียนอยู่กับแผงที่ขายนะครับถ้าไม่มีแผงก็หานะครับหาอะไรที่คล้ายแผงนะครับ กับสถานที่นั้นนะครับหากเป็นการขายแบบเล่ให้ถ่ายให้เห็นผู้ลงทะเบียนถือแผงขณะเล่ขายด้วยนะครับถ้าอยากเล่ขายก็ถือแล้วก็เล่ <laughs> นะแค่นั้นแหละครับรูป2รูปครับ จะขายแบบไหนนะครับ ที่เราต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือผมพูดข้างในแล้วนะครับก็คือผู้ที่ อะไรแหละตัวแทนที่จะ สมมติว่าเรามีปัญหามีเสียชีวิตไปในงวดหนึ่งนะครับแต่ว่ามีการจองไว้แล้วก็ ต้องกำหนด ผู้รับมรดกนะครับในการไปรับหวยอันนี้นะครับได้งวดเดียวนะครับไม่ใช่รับตลอดไปเลยนะครับได้งวดสุดท้ายที่ท่านไม่ได้ไปรับนะฮะต้องให้คนอื่นไปรับแทนก็คิดไว้นะครับ ที่อยู่มี2ที่อยู่นะครับที่อยู่ตาม ทะเบียนบ้านกับที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะมันจะให้ไปรับที่ไปรษณีย์ที่ตรงนั้นนะครับแต่ที่อยู่ปัจจุบัน ท่านก็ลองคิดดูดีๆก็แล้วกันนะครับท่านจะใส่อันไหนนะครับท่านจะใส่อันไหนเพราะว่าเวลาท่านไปรับที่ไปรษณีย์ต้องเป็นไปรษณีย์ที่อยู่ใกล้นะครับสมมติว่าท่านอยู่เชียงใหม่ท่าน ไปทำงานอยู่สุไหงโกลกอย่างเงี้ย นะครับอยู่ไกลอย่างนั้นท่านก็ลองคิดดีๆกันนะครับที่อยู่ที่ท่านไปรับ หวยได้นะครับคง บินปิ เดือนละ2รอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ขาหวยไปนั่งเครื่องหมดก็ไม่ได้ นะครับก็ลองคิดดูดีๆนะครับนอกนั้นอย่างอื่นคงไม่มีเนื้อหาอะไรนะครับข้างในมีแต่เรื่องของการใส่ ชื่อที่อยู่เต็มไปหมดนะครับประมาณ4รอบนะครับลองคิดลองดูดีๆนะครับ นะและการกำหนด ที่รับ สลากนะครับน่าจะเป็นที่ที่ใกล้เรานะครับไม่งั้นก็ไม่สะดวก นะครับผมแนะนำตามนั้นนะครับอันนี้พูดตามที่มีปัญหาผ่านมาแล้วเสร็จแล้วผม มาจัดการ เจอแล้วบอกไว้ให้ทราบนะครับ ถ้าท่านสนใจอย่าลืมนะครับรีบ คลิกตรงนี้แล้วเข้าไปข้างในแล้วไปสมัครซะนะครับ เขารับอยู่เขาบอกรับ 200,000 นะครับ 200,000 ราย ซึ่งตอนนี้ ผมเดาว่าวันนี้วันสุดท้ายเนี่ยน่าจะ ผมให้ล้านกว่านะครับผมให้ล้านกว่า ครั้งสุดท้ายที่ผมได้ยินข่าวคือ 800,000 แล้วนะครับ 800,000 นี่ประมาณ3สัปดาห์3สัปดาห์หลังจากมีการรับสมัครนะครับ สัปดาห์สุดท้ายนี่ผมไม่ได้ฟังข่าวอะไรมากมายนะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ผมเดาไว้ 1.2 ล้าน <laughs> ตอนแรกกะว่าประมาณล้านนึงแต่ผมให้วันท้ายๆน่าจะมีคนเยอะนะครับ ก็มาชวนเพื่อนๆนะครับมาเตือนด้วยว่าอย่าลืมไปสมัครเป็นผู้ ไปลงสมัครเป็นผู้ ค้านะครับเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่มีสิทธิ์ซื้อจองสลากในราคาต้นทุนนะครับก็คือ70 บาท40 ตังค์บวก10 บาทค่าธนาคารกรุงไทย <laughs> นะครับแล้วก็อย่าเวลาไปรับหวยมาแล้วไม่ต้องมาพูดนะครับว่าเอ้ยรับมันแพงนะครับอายเขานะครับ <laughs> ผมมีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟัง ผมก็ไปถามคนรู้จักคนหนึ่ง เขาก็บอกว่าแฟนไปรับหวยมาแล้วเราเป็นไงบ้างล่ะ80 บาท เราถามว่าแล้วมาวาง80 บาทบ้างหรือเปล่าล่ะตรงนี้เอามาวาง80 บาทเขาขายนะขายที่แผงนะครับ ก็บอกโอ้ยก็ รับมาแพง เขาพูดถึงสามีที่เขาไปรับหวย ที่ไปรษณีย์ซึ่งมันต้อง70 บาท70 บาท 40 ตังค์ใช่ไหมแต่เขาไปพูดว่ารับมาแพง <laughs> ตลกนะครับตลกคนค้าหวยนะครับ ก็ แม่บอกว่าโกหกสดๆเลยนะ <laughs> ก็เล่าให้ฟังนะครับจะได้คลายเครียดนะครับ อยากให้เป็นนักค้าที่ดีไม่ขายเกินราคานะครับถ้าท่านมีโอกาสแล้วนะครับอย่าลืม ขายใบละ80 บาทครับ ทำให้ฝันก็เป็นจริงนะฮะฝันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แต่ผม คิดนะครับว่าโอกาส 0.01 ครับเป็นค่าความ เป็นไปได้นะครับ 0.01 โอเควันนี้ก็มาคุยด้วยมาเตือนครับอย่าลืมไปลงชื่อสมัครซะนะครับวันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ใช่หมดเวลาตอน 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งนะครับหมดเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนเพราะฉะนั้น เตรียมตัวทันครับไม่ยากครับถ่ายรูป นึกถึงสถานที่อยู่ไว้นะครับนึกถึงว่าถ้าเป็นอะไรไปแล้วใครจะรับแทนนะครับชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชนอะไรเงี้ยนะครับ พวกอะไรบัตรประชาชนพวกสำเนาทะเบียนบ้านอะไรไม่ต้องใช้แล้วนะครับเอาแค่กรอกลงไปเฉยๆนะครับมีรูปอยู่เพียง2รูปนะครับรูปหน้าตรงกับรูปกับสถานที่ค้าเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็มา คุยด้วยในวัน สิ้นเดือนวันสุดท้ายของการลงทะเบียน วันตรุษ จีนวันไหว้นะฮะวันไหว้ วันนี้วันไหว้วันตรุษจีนนะครับก็ขอให้มี ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนก็แล้วกันนะครับ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับ แล้วก็ อย่าลืม สมัครเป็นสมาชิกช่องผมด้วยนะครับผมกำลังทำโครงการ มีสมาชิกให้ครบ 3,000 อยู่นะครับถ้ามีสมาชิกครบ 3,000 ที่ผม คลิปต่างๆที่ผมทำไว้เพื่อสมาชิกผมจะเปิดให้หมดเลย <laughs> นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนนะครับ ก็ถูกมากนะครับผม สมาชิกช่องผม 20 บาทต่อเดือน <laughs> ถูกสุดของ YouTube นะครับถูกสุดของ YouTube แต่สำหรับท่านผู้ปกครองคุณครูก็ได้รับประโยชน์ก็ผมขออนุญาตเก็บในระดับที่สูงขึ้นมานะครับ ก็มาชวนครับมาชวนให้ลงทะเบียนเป็นผู้ค้าสลากและซื้อ-จองสลาก นะครับกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับวันนี้วันสุดท้ายครับวันสุดท้ายโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับรีบคว้าไปครับถ้ามีโอกาสให้รีบคว้าไว้นะฮะแม้ว่า โอกาสมันจะลิบหลีลิบหลีเหมือนรางวัลที่หนึ่งนะฮะท่านยัง คนซื้อหวยก็ยังคว้าไปเลยครับโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็ลิบหลีมากๆนะฮะเหมือนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาต้องการเพียง 200,000 นะครับผมเดาว่ามีคนมาสมัครประมาณล้านกว่านะผมให้ 1.2 ล้านนะครับผมเดาว่าประมาณ 1.2 ล้าน นะครับถ้าล้านหนึ่งเอา20เอา 200,000 ก็เขาต้องการ 20% อีก 80% ก็หลุดไปนะฮะ นอกจาก พวกหวยโควต้า ที่ยังอยู่ยงคงกระพันนะครับ อ่ะวันนี้คงคุยด้วยเท่านี้นะครับ เพื่อนๆครับนักเรียนครับท่านผู้ปกครองคุณครูแล้วก็เพื่อนนักค้าทุกท่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้โดยผมครูสุวัฒน์นะครับในเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็การค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ อย่าลืม กดสมัครเป็นสมาชิกช่องผมด้วยนะครับแล้วกดปุ่ม join นะครับกดปุ่ม join JOIN นะครับหรือการสมัครสมาชิกนะครับเข้าไปแล้วทำไม่ยากครับ จะได้เห็นคลิปต่างๆเยอะแยะเลยคราวนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืม Subscribe ครับ please สวัสดีครับ <laughs>